โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมกันวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Solo Leveling Arise กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะเอาตัวอย่างในส่วนตัวของเป็นการเปิดตัว gameplay นะครับเล็กน้อยมันไม่เชิงใช่ gameplay สิมันเป็นตัวอย่างอยู่ในเกมนะครับที่เขาเอามาเปรียบเทียบกับมังฮวาหรือว่าการ์ตูนนั่นเองนะครับว่าตัวของตัวในเกมเนี่ยกับมังฮวาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาบอกด้วยเนาะว่าตัวเกมตัวเนี้ยนะครับเผื่อหลายๆคนถามมานะครับว่าเฮ้ยตัวเกมมันจะเปิดให้เล่นตอนไหนครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามีคำตอบนั่นเองครับโอเคก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเนาะเผื่อใครนะครับตามหากลุ่ม Solo Leveling นะครับอันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับชื่อว่า Solo Leveling Arise ซื้อขาย by AraFamily เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปนะให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยแล้วกันนะครับโอเคมา ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยเกมนะครับฝั่งด้านขวาเนี่ยมังฮวาหรือว่าเว็บตูนใช่ไหม เชี่ยโคตรสวย คือไอตอนปีศาจเมื่อกี้มาคือแม่งสวยจัดเลยว่ะ ตัวอย่างมันประมาณแค่นี้เองนะครับแต่ว่าเอาดูเลยคือเราเปรียบเทียบกันคือแบบ คือเปรียบเทียบช็อตต่อช็อตนี่คือในเกมแม่งคือสวยแบบสวยจัดเลยนะ สวยแบบสวยจัดเลยครับนี่ดูเอฟเฟกต์อันนี้คือในเกมนะ ดูดินะครับอันนี้คือในเว็บตูนเนาะหรือว่ามังฮวานะครับอันนี้คือแบบในไอตัวเกมแล้วคือมันมีออร่ามีอะไรมาด้วยเนาะแล้วก็เผื่อใครถามนะครับว่าเกมนี้จะเปิดให้เล่นตอนไหนนะครับอันนี้คือในส่วนตัวของเป็นบอร์ดนะครับหรือว่าเป็นตารางลงเกมของ Netmarble นะครับก็คือมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับที่เป็นเกมของไอโซนครึ่งปีหลังก็คือ H2 เนี่ยมันจะนับตั้งแต่วันที่ไอเดือนที่ 7 ยันเดือน 12 นะครับก็คือครึ่งปีหลังเพราะฉะนั้นเนี่ย Solo Leveling Arise เนี่ยนะครับมันอยู่ในโซนนี้มันมีโอกาสที่จะได้เล่นเนี่ยหรือว่าเราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เล่นเนี่ยตั้งแต่เดือนที่ 7 ถึงเดือนที่ 12 มีโอกาสนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่ามีโอกาสอาจจะได้เล่นเดือน 12 เลยหรือเผลอๆนะ มีโอกาสถ้าสมมติมันอาจจะล่าช้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปปีหน้าเลยก็ได้แต่อาจจะแบบต้นปีหน้าอะไรประมาณนี้เพราะว่าตัวเกมของเขาเนี่ยมันมีเกมฟอร์มยักษ์ก็คือหลายเกมอยู่พอสมควรไอเนี่ยไอตัวSeven Knights Idle RPG เนี่ยมันก็เป็นเกมแบบเด็กๆนะไม่เท่าไหร่มันจะมาอยู่ 3 ตัวเนี้ยครับที่มันเป็นเกม PC Cross Platform กับ Mobile ด้วยแล้วก็ไอตัว Solo Leveling Arise เนี่ยเป็นเกม PC Cross Platform กับ Mobile ด้วยอีกเช่นเคยเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะแบบว่าหนักพอสมควรแหละถ้าเขาจะพยายามรีบเปิดนะแต่ว่าผมมองว่าก็มีโอกาสได้เล่นเดือน ปีนี้เหมือนกันนั่นแหละนะครับแล้วก็ข้อมูลเนี่ย มันลงเรื่อยๆเลยนะสังเกตว่าข้อมูลเขาลงรายวันเลยนะเนี่ย8ชั่วโมงก่อนหน้านี้เนี่ย4วันอะไรเงี้ยคือข้อมูลเขาพยายามจะอัปเดตเรื่อยๆแต่ว่าตัวเกมเหมือนจะแบบ ยังไม่ได้แบบเปิดมาอย่างเช่นตัวเนี้ยตัวอย่างตัวนี้เป็นของไอหัวหน้า กิลที่มันใช้ธนูนะครับนี่ นี่เนี่ยมันก็มีแบบในส่วนตัวของตัวอย่างมาเพียบเลยเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือตัวอย่าง gameplay ของจริงเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม คือแบบเนี่ยเขาพยายามอัปเดตเรื่อยๆอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่เราอาจจะได้เล่นภายในปีนี้แหละผมดูทรงแล้วอาจจะภายในปีนี้แหละหลักๆก็จะประมาณนี้แหละกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อแรงใจด้วยกันก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ